ขึ้นจ๋า สงกรานต์เซ็นทรัลเวิลด์งานวันนี้เป็นไงบ้าง
ครับวันนี้ก็เป็นบรรยากาศแบบ เปียกในใจนะครับผมเพราะว่าเราจัดกันในห้างนะแต่ก็เป็นบรรยากาศสนุกสนานที่ทางเซ็นทรัลเวิลด์เขาจัดกิจกรรมให้ได้มาเจอกันนะครับผมก็ดีใจมากสนุกมากครับผมร้องเพลงนิดหน่อยครับ
อ่าสำหรับประเพณีสงกรานต์สำหรับกิ้นเป็นไงบ้างปีนี้
สำหรับประเพณีสงกรานต์เหรอจริงๆ ผม ผมว่ามันเป็นเวลาที่ที่เราได้ใช้กับครอบครัวนะหมายถึงว่ากับกับที่บ้านผมอะไรเงี้ยส่วนใหญ่ อ่าเราก็จะไปเที่ยวด้วยกันไปอะไรอย่างเงี้ยผมเลยรู้สึกว่าอ่าภาพจำของผมในในสำหรับวันสงกรานต์มันจะเป็นการที่เราได้แบบมาอยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวใหญ่อะไรเงี้ยแต่ว่าปีนี้เขาไปเที่ยวกันผมไม่ได้ไปกับเขา
อ่า
ครับ
อย่างเซ็นทรัลเวิลด์นี่ก็เป็นแหล่งรวม ของกิจกรรมหลายๆอย่างในวันสงกรานต์
ครับ ครับก็จริงๆผมว่าอย่างที่บอกว่าพอ อ่ามันเป็นช่วงเวลาที่เราจะได้ใช้ร่วมกันอะไรเงี้ยมันก็อาจจะไปกินข้าวด้วยกันมาเจอกันไปดูหนังกันมาช้อปปิ้งมาเดินห้างด้วยกันอะไรเงี้ยผมว่าเซ็นทรัลเวิลด์ก็เป็นอีกหนึ่งที่ที่รวมถึงการมาเล่นน้ำด้วยกันด้วยลานข้างนอกหรือว่าบริเวณแถวๆนี้เขาก็จัดจัดแจงพื้นที่ไว้ให้ไว้ให้ พวกเราทุกคนมาเหมือนเหมือนมาเล่นน้ำมามาปะแป้งอะไรกันได้นะครับเพราะเซ็นทรัลเวิลด์ก็เป็นหนึ่งใน super destination ของของวันสงกรานต์เลยครับ
งานมีถึงยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดเนาะ เชิญชวนหน่อย มาร่วมงานจะมากันได้อีกสองวัน
ครับผมซึ่งก็ยังมีอีกสองวันนะครับผมสำหรับ Central World SongkranFest สองพันยี่สิบห้า นะครับใครที่ว่างๆก็อย่าลืมแวะมาที่ Central World นะครับผมมามากินข้าวมาทำอะไรมาเล่นน้ำอะไรกันก็ขอให้ดูแลตัวเองแล้วก็ขอให้มีช่วงเวลาที่ดีครับ
อ่า
อ่ะเป็นไงคะ
พี่กินเมื่อวานกับ
เป็นไงคะสงกรานต์ปี
สงกรานต์ปี
สงกรานต์ปี
แรกสำหรับบิว
แรก
แรก
กิ้นในการทำงาน
เออปีแรกมันยังไงบ้าง
โอ้ยเปลี่ยนเปลี่ยน beat ปุ๊บเลยเหรอ
เออเปลี่ยนบี
เออ
น้ำเสียงเปลี่ยนเลย
เลย เออ
มา
สงกรานต์ปีแรกนะฮะก็ก็สนุกดีนะครับสนุกดีผมว่าอ่า มันก็เป็นเป็น เป็น festival ที่ผมว่าคนพร้อมจะออกมาออกมามีความสุขออกมาสนุกกันอยู่แล้วแหละรวมถึงมันก็ เปียกด้วยอะไรด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ดีครับเป็นช่วงเวลาที่ดี อะไรนะฮะ
ไม่ได้เล่นน้ำแบบนี้มากี่ปีแล้ว
ไม่ได้เล่นน้ำแบบนี้นานยัง
โอ้โห นานมากครับ จำ ถ้าจำความได้ต้องมีตั้งแต่แบบ ไม่ต่ำกว่าห้าหกปีครับห้าหกปีอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแต่ว่า ก็ไม่ได้มาเล่นน้ำแบบตาม festival อะไรพวกนี้ก็จะเป็นการแบบไปเล่นน้ำแบบกับญาติญาติกับเพื่อนๆอะไรอย่างงี้มากกว่าอะไรเงี้ยแต่อันนี้ก็เป็นเป็นการมาเล่นโชว์สงกรานต์ครั้งแรกใช่
เป็นไงบ้างกับการที่แบบเป็นไปเล่นงานใน festival ครั้งแรกสำหรับบิวกิ้น
ผมว่าคนเขาอย่างที่บอกผมว่าคนเขาเขาพร้อมที่จะ มามีช่วงเวลาที่ดีมาสนุกกันอะไรอย่างเงี้ยเวลาที่เราแบบเชียร์คนเขาก็จะให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีแล้วก็เราก็ได้รับพลังบวกกลับมาด้วยก็ happy เป็นอีกรูปแบบหนึ่งของการได้มีช่วงเวลาที่ดีในช่วงเวลาสงกรานต์ครับ
เป็นช่วงเวลาที่ดีได้เล่น
พี่กี้โดนปะแป้งยังคะ
ไอ้นะฮะ
โดนปะแป้งหรือยัง โดนปะแป้งหรือยัง
ก็เนี่ยครับก่อนมาสัมภาษณ์เขาก็ปะแป้งผมแล้วก็คอนคอนซีลเลอร์ใต้ตา
คนละแป้งคนละแป้ง
อ๋อไม่ยังยังเลยครับแต่ก็มีปะแบบปะ
แต่แต่ก็เป็นปีแรกที่ได้เล่นน้ำกับพีด้วยเนอะใน festival
ป
ปีแรกีไหมปีแรกไหมจำได้ไหม
ถ้าถ้าถ้าออกมา festival ปีแล้วใช่
อ่า เป็นไงบ้างกับการที่ได้เล่นน้ำด้วยกันทั้งสองคน
ก็ดีนะพีพีมันเป็นคนขี้แกล้งอะหมายถึงว่าเขาแบบเขาจะมีอย่างเมื่อวานนี้เขาจะมีปืนของเขาแล้วเขาจะคอยไว้แบบยิงใส่หู
เออ
คนนั้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ย
แต่เราก็แกล้งเขากลับเหมือนกันนะ
กลับมา
อะไรนะ
เราก็แกล้งเขากลับเหมือนกัน
แกล้งเขากลับ
ผมไม่แกล้งใครหรอกพี่ ผมอะ ถือคติรักความสงบครับ
<laughs>
เป็นสงกรานต์ที่สร้างความฮือฮาอยู่นะคะ
เออใช่สร้างมีมไปทั่วเลยนะเมื่อคืนอ่ะ
ทำไมอะ
คลิปออกมาเต็มไปหมดเลย
ผมไม่เห็นทราบเรื่องอะไรเลย
เออ
เออแต่มีแท็กด้วยนะ
มัน มันไม่ใช่ผมหรือเปล่าพี่ มันอาจจะเป็นคนหน้าเหมือนก็ได้
<laughs>
ทรงผมมันกินใจเกินมัดผมเล่นน้ำอะไรอย่างเงี้ยมันดูแบบมันดูว้าวอ่ะแฟนๆเขาดูแบบ
ฮะ
เป็นยังไงบ้างแอบเห็นกระทรงกระแสบ้างไหมคะ
ก็จริงๆมันเกิดจาก การที่โดนน้ำสาดผมเนี่ยแหละแล้วมันก็เหมือน ค่อนข้างเหมือนลูกวัวที่ออกมาจาก ท้องใหม่ๆ
สงสารลูก
ก็เลย มัดดีกว่า
เออ
ไม่งั้นมันจะกลายเป็นหัวลูกแบบอย่างเงี้ยฮะ
แต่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 ช็อตที่อุ้มนี่คือยังไงหรอ
เออเออเห็นอุ้มพีอยู่
ก็เขาเขาชอบเอาปืนมาไล่ยิงครับมันก็มายิงผมปุ๊บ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 แล้วเขาก็ผมผมก็ยืนคุยอยู่อะไรเงี้ยเขาก็ยิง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 แล้วก็เลยวิ่งวิ่งวิ่งไปหาเขาอะไรเงี้ยครับได้
ก็เลยต้องสยบด้วยการอุ้มเนี่ยเหรอ
ไม่งั้นเขาจะได้หยุดนะฮะ จะได้เป็นการเบรกเขา
แล้วหยุดไหมแล้วหยุดไหมเขา
เขาขอให้ผมทำ
อ่า
ผมล้อเล่นนะ
ต้องพูดไปเรื่อย
ฮะพูดไปเรื่อย
เรียกว่าสงกรานต์ปีนี้ก็มีตำนานเยอะอีก
ยังเออ
ครับ
สร้างตำนานเยอะเหมือนกัน
ก็ มีบ้างครับ
อ่า
สงกรานต์ตำนานมีอะไรบ้างอ่ะพี่
อุ๊ยเดี๋ยวต้องไปลองส่องแท็กไหมพี่ว่ามีหลายตำนานอยู่
จริงเหรอ
ใช่
ผมยังไม่ได้ตามดูเลย
อ่าแต่ให้แฟนๆแท็กละกัน
จริงเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้การ์ดส่งให้ดูการ์ดเขาเป็นพวกชอบดูข่าวโซเชียลฮะ ป้าบีป้าบีด้วยครับป้าบีเขาก็จะตามดูตลอดฮะ
ติดติดใจเลยไม่กินปีหน้ารับต่อย
โอ้ผมว่า ผมว่ามันก็คนละ mood นะหมายถึงว่าได้ได้มาเล่นงานสงกรานต์อะไรเงี้ยอยู่กับแฟนๆมันก็ได้ได้ mood หนึ่งแต่ว่า ใช้เวลากับครอบครัวก็ได้อีก mood หนึ่งอะไรเงี้ยก็ก็คิดว่าอาจจะถ้าเพื่อนๆมากันหรือมีคนชวนก็มาแต่ผมไม่ค่อยมีเพื่อนไงพี่ถ้ามีคนชวนผมก็มาไม่มีคนชวนผมก็อยู่บ้านนอนดูทีวี
แต่หลังจากนี้น่าจะชวนกันฉ่ำนะคะ
เออ เดี๋ยวเออเพื่อนน่า
อะไรนะฮะ
หลังจากนี้น่าจะเพื่อนน่าจะชวนกันฉ่ำ
จะชวน
ก็ถ้าชวนก็มาฮะชวนก็มา
อย่างปีนี้ใครเป็นคนชวนหรือเปล่า
อะไรนะฮะ
ชวนไหมหรือยัง
อ่าเป็นผู้ว่าจ้างชวนมาครับ <laughs> ผู้ว่าจ้างชวนชวนให้มาขึ้นงานแล้วเขาก็ชวนอยู่ต่อก็เลยอ่ะลองดูอะไรเงี้ยครับก็ก็ก็ได้ก็สนุกดีสนุกดีครับ
ขออนุญาตเปลี่ยนมูดอีกนิดนึงพี่เตรียมงานแต่งไปถึงไห
ฮะ อะไรนะฮะ
เตรียมงานแต่งถึงไหน
เตรียมงานแต่งไปถึงไหนละ
งานแต่งเหรอ หมายถึงคอนเสิร์ตงานแต่งใช่ไหมฮะอ๋อ
เจ้าบ่าวอย่างเรา
อะไรนะฮะ
อะไรอ่ะ
เออเจ้าบ่าวเจ้าบ่าวต้องคิดเยอะหน่อยนะทีมงานแต่งเนี่ย
อะไรนะฮะ ก็ ก็คิดเยอะคิดเยอะแล้วก็ซ้อมเยอะด้วยฮะเพราะว่าอ่าจริงๆแล้วมันก็เร็วเหมือนกันนะอีกแค่ประมาณสองเดือนเองครับช่วงนี้ก็จริงๆเริ่มซ้อมเริ่มซ้อมกันแล้วครับแล้วก็พีพีเขาก็เริ่มซ้อมแล้วเหมือนกันค่อนข้างกดดันนะพี่เพราะว่าอ่า พอ มันเป็นคอนเสิร์ตที่มันเป็นคอนเซปต์ ต่อมาจากหนังนะครับมันต้องดึงบาง element ออกมาทำโชว์อะไรเงี้ยแล้วก็ บางบางทีอ่ะบาง skill ที่มันอยู่ในในในหนังอ่ะเราอาจจะซ้อมมาแค่เพื่อการถ่ายทำในในระยะช่วงใช้เดียวแต่ว่าพอมาแต่งเป็นโชว์มันจะต้องแบบ มีโอกาสทำทีเดียวแล้วก็มันจะต้องเต็มเพลงต้องอะไรอย่างเงี้ยก็กดดันนะ แล้วก็ทำเขาให้ทำไว้หลายอย่างด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่ว่าหลายวันด้วย
สามวัน
เออเห็นบอกว่ามั่นสองแต่งหนึ่ง
ไอ้นะฮะ
มันสองแต่ง
มั่นสองวันแต่ง
มั่นทุกวันครับ
มั่นทุกวัน
พีพีบอกไว้
ไม่แล้วแล้วงานแต่งวันไหนล่ะตั้งแต่มันทุกวันเขาบอกมันสองวันงานมันสองวันงานแต่งหนึ่งวัน
ฮะ ก็พีพีเขาบอกเขามั่นทุกวันเลยพี่หนุ่ม
เออ
ใช่ มั่นใจมั่นใจเป็นคนมั่นใจ ก็เป็นงานแต่งทั้งสามวันแล้วกันเป็นแบบเพื่อนฝูงเยอะ
เออ เออ
อยากจะให้อ่าแขกผู้มีเกียรติทุกคนมาด้วยนะครับ
เพื่อนเพื่อนเจ้าบ่าวกี่คน
โหเยอะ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 เหมือนกันครับเยอะเหมือนกันฝั่งนู้นเขาก็เยอะเหมือนกัน
ว่าว่าบอก
เออบอกได้ยัง
บอกนะเพื่อนเจ้าบ่าว
ก็จริงๆก็บางคนก็อาจจะน่าจะเดาได้อะไรเงี้ยเพราะว่าพอมันแตกมาจากโชว์เขาเป็นหนังอะไรเงี้ยอาจจะมี อ่าบางคนที่อยู่ในหนังหรือบางคนที่ไม่อยู่ในหนังมาอะไรเงี้ยก็อยากให้รอติดตามครับ
ไม่ชวนกับเพื่อนเจ้าสาวนะเพื่อนเจ้าบ่าว
ก็ ไม่ชนนะไม่ชนบางคนก็เป็นเพื่อนของทั้งคู่
อ่า
อะไรอย่างนี้ครับ
สินสินสอดเหรอสินสอดเท่าไหร่ฮะ
สินสอดเหรอฮะ ก็ คิดว่าเตรียมเงินไว้ประมาณ สี่หมื่นกว่าล้านนะครับ
โอ้
สี่หมื่นกว่าล้าน
พี่พี่ขอยี่สิบแปด
อะไรนะฮะ
ยี่สิบแปดหลัก
ยี่สิบแปดหลัก มันจะไปจบที่เท่าไหร่นะพี่ เป็นล้านล้านหรือเปล่า ผมไม่มีเงินขนาดนั้นหรอกพี่ ผม ก็ทำงาน หาเช้ากินค่ำ
มีแต่ตัวกับหัวใจ
แล้วก็ มีแต่ความจริงใจเท่านั้นแหละฮะ
เออ
แต่
อ่า
หาเงินเป็นค่าสินสอดเนาะ
อ่าเจ้า
ไม่ผมรับงานสงกรานต์เพราะผมอยากมาเจอทุกคนนะ
อ่า
เรื่องเรื่องเรื่องอะไรสินทรงสินสอดเลยผมไม่เคยมองเลยไม่เคยคิดเลยฮะเป็นเรื่องแบบ เขาเรียกว่าวัตถุนอกกาย
อ่า
วัตถุนอกกายเราเป็นคนอ่าเน้นเรื่องของความรู้สึกมากกว่า
แต่เมื่อกี้บอกแล้วนะว่าสี่หมื่นหลัก
ฮะ พูดเอาใจเขาไงบางทีแบบเขาชอบอะไรอย่างเงี้ย
คาดหวังอะนะ
ฮะ
คาดหวัง
อย่าคาดเลยฮะ ที่สิบแปดหลัก
แต่ moment ความฟินความจิ้นมีครบแน่นอน
เออมีเข้ามาไหน
ใช่ไหม
ก็ งานแต่งนะพี่ <laughs> ตีมงานแต่งตีมงาน
อ่า
เออ
แต่งครับ
เออมันต้องมา
เราจะ
น่าจะมีบ้างน่าจะมีบ้าง
แน่นอน
เจ้าสาวเขามาออกมาปุ๊บเขาบอกเขาไม่ได้ท้องก่อนแต่ง แน่นอน
ผมยืนยันนะฮะ ไม่ได้ท้องก่อนแต่งนะ อาจจะมีท้องอืดบ้างบางบางวันที่ทานเยอะ
เออ
แต่ถ้าท้องไส้ไม่มีครับครับผม
เออ
เดี๋ยวว่าเขาเยอะเดี๋ยวเขาเอาคืน
อ่ะอ่ะเดี๋ยว
ครับ
แต่ครั้งนี้เราจะตามใจเขาเต็มที่เลยไหมกับแบบทีมงานหรืออะไรต่างๆครั้งนี้เราจะตามใจแบบพีพี
ไอ้นะฮะ โอ้ยทุกคนก็ตามใจเขาแล้วพี่ ทุกคนก็ตามใจเขาอยู่ตลอดแหละใครจะไปกล้าขัดใจเขา
เขาอยากเชิญแขกหมื่นคนก็ได้เลย
ไอ้นะฮะ
เขาอยากเชิญแขกหมื่นคนก็ได้
อะไรนะพี่
เขาอยากเชิญแขกหมื่นคนก็ได้
อะไรนะว่าไงนะฮะ
เชิญชื่อ ชื่อ
ไม่ได้ยินเลยครับพี่
นี่แหละคนเวลาจะเป็นฝั่งเป็นฝาจากการแบบนี้หูดับ
ฮะ
หูดับหูดับเวลามีความรักหูดับ
คนมีความรักอย่างเงี้ยหูจะไม่
จะ
อะไรนะพี่
เออ
ก็ครับ
เออเออไม่ยอมไม่ยอม
เขาบอกว่าจริงๆแล้วช่วงสงกรานต์นี่คือเป็นช่วงเจอญาติผู้ใหญ่
ครับ
เราแจกการ์ดหรือเปล่าคะหรือว่ายังไง
เดินสาย
เดินสายเหรอ แจก แจกการ์ดครับผมทาง All Ticket ครับ
นี่ล่ะนี่ล่ะ
ไปได้นะครับ เซเว่น อีเลฟเว่น ไปซื้อกันได้นะครับ All Ticket นะครับ
วันที่หนึ่งเนาะ
วันที่หนึ่งครับแจกการ์ดนะครับ
เออแต่หลายคนกลัวไม่ได้การ์ดการ์ดการ์ดไม่ถึงมืออะไรอย่างเงี้
การ
ไอ้นะฮะ
ยทำไงหลายคนกลัวว่าการ์ดจะไม่ถึงมือ
การจะไม่ถึงมือเหรอถึงซี่เพราะว่าเราจัดสามรอบ
อ่า
จัดสามรอบอยากให้ทุกคนมาครับอยากให้ทุกคนมาใครที่จองไม่ทัน
มีคาถาไหมมีคาถาไหม
ก็ ไม่รู้จะช่วยยังไง <laughs> แต่ว่ามีบัตรไลฟ์มีบัตรไลฟ์แต่ใจจริงก็คือผมคิดว่าน่าจะน่าจะพอเพราะว่าสามรอบอยากให้ทุกคนมาครับ
เตรียมชุดเตรียมชุดยังไงพิเศษไหม
เออ
ไอ้นะฮะ
คะกับชุดค่ะชุด
เตรียมชุดเหรอครับ ก็ผมว่าปีนี้ งานแต่งอยากจะ แต่งตัวให้มัน เยอะๆขึ้นมาหน่อยเพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าพีพีเขาค่อนข้างแบบจัดจ้านเรื่องการแต่งตัวอะไรเงี้ย ก็เดี๋ยวจะลองไปปรึกษาเขาดูให้มันแบบเข้ากับธีมโชว์แล้วก็แล้วก็ทำให้งานมันแบบสมศักดิ์ศรีคุณพีพีกฤษฏ์เขา
อ่า
นะฮะ
อันนี้เรียกว่าตามใจทุกเรื่อง
ทำใจเสมอครับผม
อืมอืม ปิดท้ายปิดท้ายสามสิบเมษายนนี้วันเกิดเขาแล้วนะ
สามสิบเมษายนนี้วันเกิดเขาเอ้าเหรอไม่รู้เลยพี่
จริงป่ะ
เหรอ
พี่จะเตรียมเตรียมอะไรบ้างไหมครับ
หล่อแบบตาเลิกลักมากเลยนะ
ไอ้นะฮะ
มีเตรียมอะไรบ้างไหม
โอ้ยผมยังไม่ทราบเลยครับพี่ วันเกิดเขาเหรอเนี่ย
สามสิบเมษาวันเกิด พีพี
เอาเหรอ
เออเออ
ไม่รู้เรื่องเลย
ยังไงคะ ของขวัญปีนี้มันต้องยังไงเอ่ยของขวัญที่ให้เขาปีนี้
ฮะ ของขวัญปีนี้เหรอจริงๆก็ ไม่ spoil ดีกว่าไม่ spoil ดีกว่าก็ผมว่า
อ่า
แต่ว่าหลักๆคือหมายถึงว่าของขวัญที่ที่ผมให้ก็เป็นของขวัญที่ที่มาจากใจจริงๆนะหมายถึงว่าไม่ได้อยู่ที่ไม่ได้วัดกันที่มูลค่าวัดกันวัดกันที่ความรู้สึก
เออ
อ่า
อ่า
อืม ไปเตรียมมายังคะ
ฮะ ก็ ต้องเริ่มคิดแล้วฮะเพราะว่าเดี๋ยวกระชั้นชิดแล้วหาไม่ทัน
อืม
เขามี request ไหม
มีครับ
อ่า
เขาบอกว่าเขาอยากได้อ่าเพชรสีเหลือง
อ่าฮะ
สามสิบกะรัตอะไรก็ไม่รู้ ผมดูแล้วผมก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรใช่
เออเออ
เพราะว่าผมไม่ค่อยสันทัดเรื่อง อ่า วัตถุ มูลค่าสูงเท่าไหร่ฮะใช่
อ่ะฝากกันวันที่แน่นอนวันที่นี่มีวันที่หนึ่งนี้ไปกดบัตรกันได้
วันที่หนึ่งเนี่ยไปกดบัตรกันได้ครับทุกคนแล้วก็ไปเจอกันที่ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับวันที่สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า
มิถุนา
สิบสองนี่ run through ผม run through ก่อน สิบสองเนี่ยเดี๋ยวผม run through เสร็จปุ๊บสิบสามเจอกันสิบสี่ สิบห้าครับ
เออ
โอเคค่
โอเคครับคุณ
ขอบคุณ
ะ
ค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่ะอินเสิร์ตนิดนึงลูก